ทุกคนรู้อะไรไหมครับ ผมชอบดาบพิฆาตอสูรมากๆ และถึงแม้ว่านั่นจะเป็นเรื่องที่คุณไม่ควรที่จะรู้มากจนถึงขนาดนั้นเนี่ยครับ แต่ย้อนกลับไปเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาครับ ผมไปเจอเกมหนึ่งมาน่าสนใจมากๆ B อ่าเราไม่จำเป็นจะต้องไปสนใจชื่อเกมมันมากจนถึงขนาดนั้นก็ได้ เราไปดูกันดีกว่าว่าในเกมเนี่ยครับมันมีอะไรกันบ้าง ก่อนที่เราจะไปดูในตัวเกมกันเนี่ยครับก่อนอื่นผมต้องขอบอกกันนะครับว่าเกมนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมผิดลิขสิทธิ์หรือเป็นเกมถูกลิขสิทธิ์เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยครับผมไป search ใน Play Store เนี่ยก็คือไม่เจอแล้ว ก็คือผมจะอัปเดตเกมก็คืออัปเดตไม่ได้แล้ว ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าเกมนี้นะครับมันเป็นเกมถูกลิขสิทธิ์หรือเป็นเกมผิดลิขสิทธิ์ซึ่งเริ่มเกมมานะครับเราก็จะเริ่มเกมด้วยทันจิโร่ร่างที่ยังฝึกวิชาปราณวารีอยู่นั่นเองนะซึ่งผมต้องขอบอกก่อนว่าส่วนตัวผมเนี่ยครับผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะซึ่งมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยครับไม่สามารถที่จะอ่านเนื้อเรื่องให้ท่านผู้ชมดูได้เพราะงั้นตรงเรื่องนี้ผมก็ต้องขอโทษด้วยละกันเพราะว่าผมอ่านไม่ออกนะนะซึ่งเริ่มเกมมาเนี่ยครับดูเหมือนว่าวิญญาณที่ตายไปแล้วเนี่ยครับจะได้ตายไม่เป็นสุขนะเพราะว่าโดนทันจิโร่ตบเข้าไปอีกนะคือแบบซ้ำศพจัดๆอะและหลังจากที่ฝึกวิชากับวิญญาณเสร็จที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องมันชื่ออะไรเนี่ยครับเกมก็ได้พาผมมาสุ่มกาชาฟรีหนึ่งครั้งนะซึ่งตัวละครที่ผมได้มาก็คือน้องที่ผมเพิ่งตบไปเมื่อกี้นะนะและหลังจากที่ฝึกวิชากับวิญญาณเสร็จเนี่ยครับดูเหมือนว่าเกมจะข้ามขั้นพาผมมาตบกับอสูรเลยนะนะแม่หินข้างหลังยังฟันไม่แตกเลยข้ามขั้นมาตบอสูรซะแล้วนะและหลังจากที่ฝึกวิชาและผ่านด่านไปเรื่อยๆจนเสร็จนะครับเกมก็ได้แจกน้องเนซึโกะมานะซึ่งผมต้องขอบอกก่อนว่าอย่างที่ผมบอกไปนะว่าผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมไม่รู้ skill หรือไม่รู้อะไรเลยซึ่งเท่าที่ผมเล่นมานะครับน้องเนซึโกะก็จะช่วยฮิวทีมนะนะซึ่งสำหรับผมแล้วผมคิดว่ามันไม่ได้จำเป็นมากจนถึงขนาดนั้นนะเพราะว่าเราเนี่ยสามารถที่จะเคลียร์ quest ได้ภายใน turn เดียวเลยเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเลือดทันจิโร่หรือเลือดคนในทีมเนี่ยแทบจะไม่ลดเลยเพราะฉะนั้นแล้วน้องเนซึโกะเนี่ยไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่ในช่วงต้นเกมครับแต่น้องน่ารักดีมีไว้ก็อุ่นใจ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยครับผมก็ได้มาเจอกับแพ็คขายตรงนะกับเคียวจูโร่นั่นเอง ซึ่งทีแรกเนี่ยครับเอาจริงๆมันก็น่าเติมอยู่เหมือนกันนั่นแหละครับ แต่ด้วยความที่เกมนี้เนี่ยครับอย่างที่ผมบอกไปครับว่าผมไม่แน่ใจว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมถูกลิขสิทธิ์หรือผิดลิขสิทธิ์ผมก็เลยไม่อยากที่จะสนับสนุนของผิดลิขสิทธิ์เท่าไหร่ก็เลยกลายว่าเอ่อผมจะไม่ซื้ออะไรก็ตามในเกมนี้เอาจริงๆผมจะเล่นแค่ part นี้ part เดียวเลยด้วยซ้ำเพราะว่าผมไม่อยากจะสนับสนุนของผิดลิขสิทธิ์อะแต่ดูเหมือนว่าเกมนี้เนี่ยครับจะยัดเยียดให้เราเติมเคียวจูโร่ให้ได้แหละครับเพราะว่ามันเอาเคียวจูโร่เนี่ยครับมาอวดเราแบบโอ้โห อวดจัดๆอะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดู ulti ของเคียวจูโร่กันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง มันจะเท่หรือเปล่ากับราคาที่เราจะต้องเสียไป โอเค โอเคครับ มันต้องรอ turn ต่อไป และมาครับถึง turn ของเคียวจูโร่แล้วห่อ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 เดี๋ยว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 มันควรคุ้นคุ้นว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ดีๆมันมันก็ผุดขึ้นมาในหัวเหมือนผมเคยเจออะไรแบบนี้ที่ไหนมาก่อนอะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันคุ้นมากเลย เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะตบมือนะ เชี่ยเชี่ยมึงเท่จังวะโอเคผมผมไม่คุ้นละแม่งเท่เกินเอาจริงๆมันมันก็ไม่แปลกหรอกเพราะว่ามันก็เคียวจูโร่เหมือนกันแล้วมันก็เป็น ทรี ดี เหมือนกันมันก็ไม่แปลกหรอกผมแค่กวนกวนโอ้ยไปอย่างนั้นแหละและโอเคครับเราเลือกกวนโอ้ยเกมแล้วเรามาสุ่มกาชาฟรีสิบครั้งกันดีกว่านะเรามาดูกันดีกว่าว่าผมจะได้ตัว เอส เอส อาร์ หรือตัว เอส อาร์ เป็นตัวอะไรซึ่ง เอส อาร์ ของเกมนี้นะมันก็จะเป็นสีทองด้วยนะและทองมาแล้วเมื่อกี้ตัวอะไรวะมองไม่ทันนะเพราะแต่พูดมากขอดูชัดๆหน่อยโอ้โหไอ้เหี้ย ไอ้ ไอ้เหี้ยคนตายไปแล้วมึงจะเอากลับมาทำไม คนมันตายไปแล้วทำไมจะต้องเอากลับมาเล่นด้วยให้ตายเดี๋ยวพระเจ้าทำไมผมได้ตัวนี้วะซึ่งดูเหมือนว่าด้วยความที่เวลาบ้านเขากับเวลาบ้านเราเนี่ยครับมันจะเดินไม่ตรงกันนะมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยครับมั่วเวลานิดหน่อยก็คือผมมาเล่นตอนเที่ยงแต่กลายเป็นว่ามันมันตัดมันตัดไปอีกวันหนึ่งแล้วอะครับมันก็เลยกลายว่าคลิปนี้นะครับผมไม่ได้เล่นแค่วันเดียวก็คือเล่นสองวันเลยแต่ผมก็จะไม่ทำเป็นคลิปสี่สิบแปดชั่วโมงหรืออะไรแบบนั้นนะผมขอรวมเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วกันเพราะว่าผมเล่นไปแค่ไม่กี่นาทีเองนะนะและหลังจากนั้นเนี่ยครับผมก็ได้มาเปิดตัวสีทองที่ได้มาจากการแจกของวันที่สองนะซึ่งตัวละครที่ผมได้มาก็คือรุยนั่นเองนะซึ่งรุยเนี่ยครับก็จะเป็นข้างแรมลำดับที่ห้านั่นเองนะซึ่งจริงๆแล้วตามอนิเมะเนี่ยครับรุยเนี่ยถือว่าเก่งมากๆด้วยความที่ผมคิดว่ามันน่าจะตามอนิเมะครับผมก็เลยรีบปั้นรุยแบบสุดๆเลยครับเพราะว่ารุยในอนิเมะเนี่ยจริงๆแล้วมันเก่งมากๆเพราะงั้นผมเลยคิดว่ายังไงก็ตามเนี่ยครับอสูรมันควรที่จะเก่งกว่ามนุษย์อยู่แล้วผมก็เลยปั้นลุยแบบยับๆเลยซึ่งดูเหมือนว่าอสูรนั้นจะสมคำล่ำลือจริงๆแหละครับเพราะว่าแม่งโคตรแรงเลยนะซึ่งดูเหมือนว่าการอัพดาวหรือการข้ามขั้นของเกมนี้นะครับเราจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวละครที่ซ้ำๆกันนะเป็นตัวละคร เอส อาร์ ซ้ำๆกันเพื่อที่เราจะปั้นไปเป็นอีกขั้นหนึ่งหรือเป็นอีกดาวหนึ่งอะไรประมาณนี้นะซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยครับเกมก็ได้ปลดล็อกระบบพลังแฝงหรืออะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าศัพท์ของเกมนี้เนี่ยมันเรียกตรงส่วนนี้ว่าอะไรนะแต่มันก็คือการสาดยาพิษในช่วง late game นั่นเองแบบเวลาถึง turn ที่สามหรือ turn ที่สองนี่แหละผมไม่แน่ใจมันก็จะสาดยาพิษออกมานั่นเองนะโอ้โหเทนเย็นหล่อเกินผมไม่แปลกใจทำไมเมียเยอะโอ้โหโคตรเท่โคตรอลังการโอเคครับช่างหัวเทนเงินเรามาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดไม่ว่าจะเป็นเกมไหนก็ตามครับสุ่มกาชานั่นเองและมาครับรอบนี้เราจะได้ เอส เอส อาร์ หรือเปล่า อ่ะโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว และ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  เอส เอส อาร์ โอ้โหเกนยะ คือคือเกนยะผมไม่รู้หรอกว่ามันดีหรือเปล่าแต่ ผมไม่ได้ชอบเกนยะผมอยากได้ผมอยากได้เซนอิซึเจตนารมณ์แน่วแน่มากโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดตัวระดับ R กันดีกว่าแล้วอีเฮียนี่อีกแล้วโอ้มันเป็นอะไรกับ ไอ ดี กูวะอีสัตว์ bug bug ไอ ดี bug ปะเนี่ยเฮียและมาเปิดกาชารอบสุดท้ายก่อนที่ผมจะไปนอนเพราะผมเล่นมาประมาณสองชั่วโมงแล้วโอเคแล้ว แล้วทันจิโร่ไม่เอาไม่เอาทันจิโร่อีกแล้วไม่ไม่เอาไม่ไม่เอา โอ้ยไม่เอาไอตัวนั้นมันชื่ออะไรแล้ววะ แล้วใส่ใส่นี้เสือเฮียเชี่ยเชี่ย เอส เอส อาร์ ด้วย เอส เอส อาร์ ตัวแรกก็เป็นเซนิสึแล้ว หลายๆคนที่เห็นผมกรี๊ดจนถึงขนาดนั้นเนี่ยครับก็อาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าเซนิสึมันเก่งหรือเปล่าเอาตรงๆผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ นั่นแหละครับเชี่ย เอส อาร์ ตัวแรกอ่ะได้แล้วได้ตัวละครที่ชอบเลยอ่ะแบบตัวแรกที่เป็น เอส อาร์ ที่ไม่ใช่ตัวแจกฟรีแบบคุณลุงนะ คือแบบได้ตัวที่ชอบเลยอ่ะโอ้โหอันนี้คือตึงจัดอันนี้ก็คือปั้นปั้นแบบปั้นยับยับเลยไม่สนลูกใครเลยมาครับเลยเดี๋ยวเรามาดู ulti ของเซนิสึกันดีกว่าปราณอัศนีกระบวนท่าที่หนึ่งสายฟ้าเฮียอะไรวะจำชื่อไม่ได้แม่งเร็วเกิน <laughs> คือคือมันเร็วจัดจนผมไม่สามารถแยกจับทางได้อะ มามาดูอีกรอบปราณอัศนีอะไรไม่รู้แม่งเร็วแม่งเร็วจัดเลย คือแม่งก็เร็วเกินอันนี้มันก็เร็วเกินเดี๋ยวเราลองไปเปรียบเทียบกับเกมที่เหมือนเรนโกคุรอบที่แล้วดีกว่าว่าถ้าเทียบกับเกมนั้นเลยเนี่ยมันจะแตกต่างกันมากจนถึงขนาดไหนนะ
は諦めない。雷の呼吸、一の型、霹靂一閃。
เชีย เชียอันนี้คือคนละขุมเลย อันนี้คือคนละขุมแบบจัดๆเลยอะเอาจริงๆป่ะถ้าเกิดเกมเขาถูกลิขสิทธิ์ขึ้นมานี่ผมน่าจะโดนด่ายับแน่เลย <laughs> คือแบบเอาเกมมาเปรียบเทียบกันงี้เลยเหรอแล้วคือแบบเกม mobile กับเกม พี ซี อ่ะมันมันจะไปสู้กันได้ยังไงวะ มามาดูอีกรอบปานาสนีโอ้โหเท่นะแบบเท่จัดอะเซนเซนิสึผมเท่จัดอะโอเคครับเลิกอวยเซนิสึแล้วเดี๋ยวเรามาหาตัวใหม่กันดีกว่าถ้าพูดถึงตัวที่อยากได้ผมอยากได้เนซึโกะนะเออผมอยากได้น้องเนซึโกะมากเลย เพราะว่าน้องน่าจะเป็นตัว damage เดี่ยวและโอเคครับเนซึโกะบ้านป้ามึงอะครับ คือมันก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันแหละแต่แบบ มันตายห่าไปแล้วอะแล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมประเด็นคือไอไอน้องที่ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันชื่ออะไรอะดูดิคือแบบน้องแม่งเต็มไอดีกูไปหมดเลย คือแบบเยอะจัดอะคือแบบมึงจะออกมาทำไมอะคือมันเยอะถึงขนาดที่ว่าผมสามารถปั้นขึ้นกรอบแดงได้สบายอะ คือแบบโอ้โหเอามาทำไมเยอะแยะวะนะและโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดหาตัวละครกันอีกรอบดีกว่านะซึ่งรอบนี้เนี่ยผมขอตัวอะไรก็ได้ขอแค่ไม่เป็นไอ้น้องเวนนั่นน่ะ ขอเฮ้ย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 ได้เนเฮ้ยได้เนซึโกะสมปรารถนาว่ะซึ่งในทีแรกเนี่ยครับผมก็พยายามอ่าน skill ของเนซึโกะนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเนซึโกะเนี่ยมันจะเป็นตัว support หรือเปล่าเพราะว่าโดยปกติถ้าตามในการ์ตูนหรือถ้าตามร่างแรกที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ยครับเนซึโกะเนี่ยมันควรจะเป็นตัว support ใช่ไหมแต่โดยสรุปแล้วผมไปเล่นมาคร่าวๆครับเนซึโกะไม่ใช่ตัว support นะมันเป็นตัว damage เดี่ยวอะไรประมาณนี้มันเป็นตัว damage นะมันไม่ใช่ตัว support นะแล้วเท่าที่ผมไปอ่านมาคร่าวๆนะครับไอ้คุณลุงเนี่ยมันก็เป็นแท้งนะอันนี้ผมไปอ่านมาคร่าวๆนะแล้วไอ้หมูป่าครับได้เวลาออกแล้วครับโอเคนี่คู่รักเขาจะอยู่ด้วยกันเออไอ้หมูป่านี่ลกโลกจริงๆเลยคู่รักเขาจะอยู่ด้วยกันให้ตายเดี๋ยวว่าเจ้าคู่รักอีกแล้วอ่ะเอาจริงๆว่าผมเริ่มเกลียดเกมนี้ขึ้นมานิดนึงแล้วอ่ะ <laughs> ผมเริ่มเกลียดเกมนี้ขึ้นมาตรงคู่รักนี่แหละและมาครับได้เวลาสุ่มกาชาอีกแล้วนะเอาจริงๆว่าผมขอตัวอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ไอ้น้องเวนนั่นน่ะโอเคทันจิโร่ เอ่อ เออโอเค N หมดเลย โอเคอสูรไม่เอา โอ้ น้องเวนี่ออกมาแล้ว และเกนยะ เกนยะผมไม่ได้เล่นนะครับ ไม่ได้เล่นเลยเกนยะ เพราะว่าสายไฟเนี่ยผม อ่า สายไฟผมปั้นเนซึโกะแล้วนะ ก็คือผมปั้นครบทุกสายเลย มา N N เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย เชี่ยมูอิจิโร่ มูอิจิโร่ มูอิจิโร่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทำไม ทำไมโยริอิจิมันไปอยู่ตรงนั้นวะ passive นึกถึงโยริอิจิแบบทันจิโร่เหรอ เกินไปปะเนี่ย เออจริงๆ อันนี้เผื่อใครไม่รู้นะ มูมูอิจิโร่เนี่ยจริงๆ อายุน้อยมากนะ คือแบบอายุน้อยกว่าพวกทันจิโร่อะไรพวกนี้อีกนะ คือแบบน้องอายุน้อยมาก แต่ประเด็นก็คือผมผมไม่อยาก spoil ตั้งแต่น้องตายโง่มากเลย เฮ้ย แล้วผมได้นี่มา ผมได้ เออเซนิสึอีกแล้วนะ ซึ่งเซนิสึร่าง เอส อาร์ เนี่ยครับ จะเป็นสายแบบสาย heal นะ มันไม่ได้สาย damage เหมือนเอ่อร่าง เอส เอส อาร์ ร่าง เอส เอส อาร์ มันจะเป็นร่างเซนิสึตอนที่มันหลับอยู่อะไรประมาณนี้ อย่างที่เรารู้กันว่าเซนิสึตอนที่มันหลับมันจะเก่งกว่าตอนที่มันตื่นอะนะ ซึ่งร่างเซนิสึร่างที่มันตื่นเนี่ยครับ มันก็ทำหาอะไรไม่ได้นะ มันต้องมันต้องหลับอะนะ แต่ต้องบอกก่อนว่าทั้งหมดคือผมเดาๆเอาล้วนๆนะ อย่างที่บอกผมอ่านไม่ออกนะ แล้วเซนิสึเนี่ยถ้าเป็นร่างตื่นเนี่ยมันจะเก่งแค่ร่างเดียวนะ ก็คือตอนที่เอ่อมันไปสู้ในปราสาทไร้ขอบเขต ตอนที่ไปสู้กับเอ่อศิษย์พี่มันชื่ออะไรไม่รู้แล้วนะ แล้วมันก็แค้นที่ปู่มันต้องคว้านท้องตัวเองเพราะพี่มันอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเก่งทั้งๆที่มันตื่นเลยอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีฉากหนึ่งก็คือตอนที่สู้กับมูซัน ถ้าถ้าไม่ใช่ฉากพวกนี้เนี่ยเซนิสึก็คือจะไม่เก่งเลยถ้ามันตื่น อ่ายกเว้นตอนสู้กับมูซันหรือกับอ่ากับตอนสู้กับพี่มัน แล้วผม spoil ยับไม่สนลูกใครสำหรับใครดูคลิปนี้อยู่ก็เสียใจด้วยนะครับ คุณโดน spoil ครับ และมาเรามาเปิดกาชากันอีกรอบ N โออสูรโอ้ยเวนนี่อีกแล้ว โอเค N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  และเกนยะอีกแล้ว ผมไม่ได้อยากได้เกนยะ มันมันก็เสนอหน้ามาบ่อยเหมือนกันนะเกนยะเนี่ย และก็โอเคครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปกับเซนิสึนะ ก็เป็นยังไงบ้างกับคลิปนี้นะ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย และเกมนี้นะครับผมก็อาจจะไม่มีภาคต่อนะ เพราะว่าผมไม่ได้อยากจะสนับสนุนของผิดลิขสิทธิ์มากจนถึงขนาดนั้นนะ ถ้าให้พูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับผมก็คือผมแค่เล่นให้หายอยากเท่านั้นเอง เพราะว่าผมเคยโหลดมาเมื่อหลายเดือนที่แล้ว แล้วก็อยากที่จะเล่นหลายรอบมากๆแล้วแต่ไม่มีโอกาสได้เล่น เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นเกมผิดลิขสิทธิ์ก็เลยไม่อยากที่จะเล่นมากจนถึงขนาดนั้น แต่ในคลิปนี้ครับผมในที่สุดผมก็ได้มาเล่นแล้ว ผมก็น่าจะเล่นแค่พอให้หายอยากก็ไม่น่าจะมี อี พี ต่อไปแล้วนะ ยกเว้นว่าคุณจะกดไลค์กันเยอะๆนะ โอเค แล้วเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บาย